สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงแบบฝึกหัดวัยสดใส วันนี้เรามีกิจกรรมมาทำร่วมกันในอุปกรณ์คือกรรไกรเทปใส สีไม้ ดินน้ำมัน และก็สมุดแบบฝึกหัดของเรา เอาล่ะ เปิดดูกันเลยว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกัน กิจกรรมเดิมๆเรายังเก็บเอาไว้อยู่ใช่ไหม วันนี้เรามาเรียนบทเรียนพระเยซูขับไล่วิญญาณชั่วออกไป มาดูเลยว่าเราจะทำอะไรกันนะ สำหรับรุ่นเล็กนะคะที่ยังปั้นไม่ค่อยเก่งนะ เราสามารถที่จะระบายสีพี่หมูนะคะ ที่นี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพระเยซูได้ขับไล่วิญญาณชั่วเข้าไปในพี่หมูใช่ไหมจำกันได้ไหมเอ่ย งั้นเรามาเริ่มต้นที่ การระบายสีก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาปั้นดินน้ำมันกันนะคะเก็บดินน้ำมันไปก่อน สำหรับพี่ๆนะคะที่ จะปั้นดินน้ำมันเลยไม่อยากระบายสีนะ ก็ กดข้ามไปได้เลย แต่ถ้าเกิดอยากจะทั้งระบายสีด้วย ปั้นดินน้ำมันด้วยเอาแบบ10คะแนนเต็มไปเลย ก็มาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่เริ่มต้น ด้วยจมูกของพี่หมูก่อนนะ พี่เดียเรียกสีเนื้อนะคะ ระบายพี่หมูเลย แล้วก็รูจมูกสีน้ำตาลนะ เด็กๆเลือกเอาที่ชอบเลยนะคะ พี่เดียไฮไลท์ ขอบให้พี่หมูนะ ให้มีแสงและเงานิดนึง จมูกพี่หมูจะได้รู้สึกว่าลอยขึ้นมานะคะ ใบหูของพี่หมูเหมือนกันนะคะ พี่เดียเลือกใช้ให้พี่หมูเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ ตรงส่วนที่มันดูลึกๆข้างในเนาะ พี่เดียก็ระบายเข้ม ส่วนที่ดูอยู่ข้างนอกพี่เดียก็ระบายให้อ่อนลงมานะคะ แล้วก็ใช้สีเนื้อนะคะ ระบายเข้าไปด้วยนะ พอดีพี่เดียมีสีทั้งหมด 12 สีนะ ถ้าใครมีมากกว่านี้ก็สามารถใช้สีมากกว่านี้ได้เลยนะ พี่หมูไม่จำเป็นต้องเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีอะไรก็ได้ คราวนี้ตรงส่วนหน้าเนี่ยจะระบายยากนิดนึงนะคะ พี่เดียก็ระบายเป็นวงกลมวงกลมพยายามวาดมือให้เป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายระบายระบาย เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ มันยากมากเลยที่เราจะระบายให้เป็นเส้นทางเดียวกันใช่ไหม หลายๆคนคงมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าพี่เดียมีเทคนิคมาค่ะ เทคนิคก็คือจะตัดกระดาษไม่ได้นะคะ เราหาเศษกระดาษเล็กๆนะ สีขาวนะคะ แบบนี้นะคะ พับแล้วก็เอามาถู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 วนที่รูปภาพของเรานะ เห็นไหม รูปภาพมันจะเนียนขึ้นนะคะ เขาจะเนียนขึ้นเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บพี่หมูนะคะ ลงเข้าไปในแฟ้มก่อนนะคะ กิจกรรมระบายสีเสร็จเรียบร้อย เอาล่ะ ใครที่อยากจะมาปั้นพี่หมูอูดอูดเรามาปั้นด้วยกันเลยนะคะ หยิบดินน้ำมันของเราออกมา เป็นดินน้ำมันไร้สารพิษนะคะ แล้วก็ต้องใช้กรรไกรตัดด้วย ตัดชึบๆพี่เดียแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือส่วนของดินน้ำมันกับส่วนของอุปกรณ์นะ เราพยายามไม่ตัดให้โดน ตัวพลาสติกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่เดียดึงกระดาษออกนะคะ ไม่ให้ขาดนะ อันนี้ก็เหมือนกันพยายามแยกส่วนออกมานะคะ ลอกพลาสติกออกมานะคะ ตัวดินน้ำมันนะคะ พี่เดียก็แล้วแต่เรานะจะเลือกใช้อะไร พี่เดียใช้ 3-4 สีนะคะ คือสีขาว สีชมพู สีบานเย็น แล้วก็สีแดงนะคะ อันดับแรกเนี่ยพี่เดียเอาสีขาวนะ ผสมกับสีบานเย็น พี่เดียอยากจะได้สีชมพูเพิ่มขึ้นนะคะ สีขาวผสมกับสีบานเย็นก็จะได้สีชมพูนะคะ ที่อ่อนลงนะ พยายามนวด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 ให้เขาเข้ากันนะคะ ดินน้ำมันที่ห้องระวีใช้เนี่ยดีมากๆเลยนะ เพราะว่ากลิ่นไม่เหม็นเลยแล้วก็ไม่แข็งด้วยนะคะ แล้วพี่ก็เอาสีชมพูเข้าไปรวมในก้อนนะคะ ก็จะได้เป็นก้อนดินน้ำมันสีชมพูที่ใหญ่ยักษ์ขึ้นมาสำหรับการปั้นพี่หมูนะคะ ส่วนแรกพี่เดียปั้นหัวนะคะ เราบีออกมาพอประมาณนะ แล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆๆๆส่วนที่สองเราจะปั้นตัวนะคะ เราจะปั้นให้เป็นทรงกระบอกนะคะ แบบนี้เลย พยายามทำให้กลมแล้วก็เป็นทรงกระบอกนะ เสร็จแล้วเราจะมาทำส่วนของใบหูกันนะคะ แยกดินน้ำมันเป็นส่วนเล็กๆนะคะ 2ส่วนสำหรับใบหู2ข้างเนาะ โอเค อีกส่วนหนึ่งสำหรับ จมูกนะคะ คราวนี้เนี่ยพี่เดียอยากจะให้จมูกนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ พี่เดียก็ผสมสีชมพูของเรานะคะ เข้ากับสีเหลืองนะ ค่อยๆผสม ค่อยๆผสม ยิ่งใส่เหลืองก็จะเป็นสีเนื้อที่อ่อนมากขึ้นนะคะ เอาตามที่เราต้องการพี่เดียได้เท่านี้โอเคแล้วนะคะ มีก้อนหูสองข้าง ก้อนหางหนึ่งข้าง แล้วก็ก้อนจมูกที่ผสมสีเหลือง1ก้อนนะคะ แนะนำให้เด็กๆตัดเล็บให้สั้นก่อนนะ ไม่อย่างนั้นก็จะเล็บดำกันไปนะคะ อันนี้พี่เดียปั้นลูกตานะคะ ใช้สีดำนะ ใครจะใช้เป็นตาสีฟ้าก็ได้ ตาสีเขียวก็ได้นะคะ โอเค ตามีสองข้างนะคะ จะ ตัวใบหูนะคะพี่เดียปั้น พี่เดียรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนะที่เตรียมเอาไว้นะคะไม่ต้องใหญ่มากนะคะปั้นก้อนให้ด้านหนึ่งเล็กแล้วก็ด้านหนึ่งใหญ่กว่านะคะติดเป็นใบหูแบบนี้ทำช้าๆอีกครั้งหนึ่งเนาะ ปั้นปั้นปั้นให้ด้านหนึ่งเล็กและด้านหนึ่งใหญ่กว่านะคะแบบนี้ด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งใหญ่กว่าบี้ให้แบนไม่ต้องแบนมากแบนพอประมาณและติดเป็นใบหูแบบนี้ค่ะ เขาก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมของใบหูแบบนี้เนาะ เสร็จแล้ว จมูกนะคะเราดูซิว่าจมูกพี่หมูเราจะใหญ่ประมาณไหนนะคะ พี่เดียก็ใช้ประมาณนี้นะคะเคล็ดลับก็คือนะเราใช้ ดินสอไม้นะคะดินสอสีไม้นะคะให้ตรงกับสีจมูกที่เราจะใช้นะขีดเป็น ร่องรูจมูกนะคะถ้าเราใช้สีเข้มเนี่ยรูจมูกหมูก็จะเป็นสีดำใช่ไหมถ้าเราใช้ดินสอจมูกหมูก็จะเป็นสีดำเลยนะคะอันนี้พี่เดีย ตัวดินน้ำมันเป็นสีเนื้อพี่เดียก็ใช้สีเนื้อในการขีดเนาะ ลูกตาค่ะถ้าลูกตายิ่งเล็กยิ่งน่ารักนะจะเป็นพี่หมูแบบขี้ขู่นะคะ พี่เดียก็ติดลูกตาให้พี่หมูเรียบร้อยแล้วได้ส่วนหัวแล้วนะคะพี่เดียจะเพิ่มตกแต่งแก้มสีแดงให้พี่หมูสักหน่อยพี่หมูกำลังเขินอายนะคะ ใส่สีแดงเข้าไปเลย โอเคเรียบร้อยในส่วนของหัวพี่หมูนะคะต่อไปจะยากนิดนึงเป็นส่วนของตัวนะตัวของพี่หมูเนี่ยก็จะต้องกลมๆไม่ใช่กลมๆแบบกลมดิกนะก็เป็นตัวกระบอกอ้วนๆสั้นๆนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยได้นะคะแล้วปั้น ขาออกมาทั้งหมด4ข้างนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ตรงหัวนะคะเรากดให้บุ๋มลงไปนิดนึงเพื่อที่ว่าเขาจะได้รับกับ ส่วนหัวได้นะคะ ค่อยๆใจเย็นๆค่ะเด็กๆเรายังมีเวลา เสร็จแล้วพี่เด็กก็ใช้ ส่วนที่เตรียมเอาไว้เนาะ ให้เป็น หางหมูนะคะและตรงนี้ตรงก้นของพี่หมูพี่เดียเนี่ยเขาบุ๋มลงไปพี่เดียก็ตัดแต่งให้เขามนสวยงาม เป็นเส้นหางหมูแล้วก็บิดเป็นเกลียวแบบนี้นะคะก็จะได้หางพี่หมูแล้วนะคะ แล้วก็ติดส่วนหัวเข้าไป รู้สึกว่าตัวหลังของพี่หมูพี่เดียจะโก่งนิดนึงนะขอปรับขนาดก่อนนะคะให้เล็กลงนิดนึงพี่หมูจะได้คิคุนะ ตัวเล็กหัวโตนะคะ ปั้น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  เด็กๆคงจะสนุกกันมากใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะปั้นหัวปั้นตัวนะ จะได้ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกมือของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ โอเค อย่าลืมล้างมือก่อนปั้นนะไม่งั้นพี่หมูเป็นตัวสีดำนะคะ มือต้องสะอาดด้วย เรียบร้อยแล้วนะคะพี่หมูของพี่เดียนะคะเราเข้าส่วนของการเก็บเนาะเพื่อที่ว่า เราจะได้นำกลับมาใช้นำกลับมาเล่นได้อีกนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบแล้วก็ยังรู้จักรักษาสิ่งของพระเจ้าจะอวยพระพรเรานะ ถ้าเราดูแลสิ่งของที่พระเจ้าประทานให้กับเรานะคะ โอเค เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เคล็ดลับของดินน้ำมันก็คือเราจะต้องพยายามไม่ให้เขาโดนอากาศนะ ดินน้ำมันของเราก็จะนิ่มตลอดเวลานะคะ พี่เล็กก็จะใช้กระดาษที่เราเก็บเอาไว้ตอนห่อครั้งแรกนะ มาปิดตัวดินน้ำมันเอาไว้นะคะ และใช้เทปใสที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แปะ ช่องไม่ให้อากาศเข้านะคะ พี่ดินน้ำมันจะได้อยู่กับเรานานๆนะ เล่นได้หลายๆครั้งเลยค่ะ เรียบร้อยกริ๊ง อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือตัวกลิ้งเนาะ เก็บเข้าไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวแม่พิมพ์ของเราจะได้ไม่หาย ครั้งหน้าเราเล่นเนาะ จะได้สนุกแล้วก็มีอุปกรณ์อยู่ครบเลย เศษกระดาษอะไรเราใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ เก็บให้บ้านเราสะอาดยอดเยี่ยม เสร็จเรียบร้อยพระเจ้าอวยพรค่ะ